สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอพูดต่อในส่วนของที่เราได้เรียนค้างไว้นะคะ ในเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของพันธะโคเวเลนต์ซึ่งเราเรียนไปแล้วสองแรงก็คือมีพันธะไฮโดรเจนกับแรงดึงดูดระหว่างขั้ววันนี้ก็จะมาทวนเรื่องแรงลอนดอนเพื่อที่จะได้ขึ้นเรื่องสมบัติทางกายภาพของสารประกอบอินทรีย์กันนะคะ ในส่วนของแรงลอนดอนเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าเกิดกับโมเลกุลที่ไม่มีขั้วค่ะทำให้ผลต่าง อี เอ็น นะคะเท่ากับศูนย์หมายความว่าแรงที่ใช้ในการดึงอิเล็กตรอนนะคะมันเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่นแก๊สออกซิเจนค่า อี เอ็น มันเท่ากัน ไม่เป็นผลต่างมันก็เลยเท่ากับศูนย์นะคะ พอผลต่างมันเท่ากับศูนย์เนี่ยสภาพขั้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นไม่มีขั้วนะคะ ไม่มีขั้วแล้ว มีการยึดจับกันยังไงนะคะมีแรงยึดเหนี่ยวยังไงก็คือเมื่อแก๊สออกซิเจน สองโมเลกุลนะคะก็คือโมเลกุลสีม่วงกับสีเขียวเนาะมายึดเหนี่ยวกันเนี่ยจะยึดเหนี่ยวกันแค่แบบผิวเผินนะคะก็คือแบบนี้ จะเป็นในความลักษณะความสัมพันธ์ที่เบาบางนะคะ อ่ะก็จะไม่ได้ยึดจับอะไรกันแน่นเท่าไหร่แค่ประกบกันไว้เฉยๆเนาะ อ่ะต่อกันที่ในส่วนของ อ่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนมีแรงลอนดอนมากกว่ากันในเมื่อ ครูบอกว่าผลต่าง อี เอ็น มันเท่ากับศูนย์ อ่ะ ดูจากตัวอย่างนะคะคือบอกว่าถ้าแก๊สออกซิเจนกับแก๊สไนโตรเจนอันไหนจะมีแรงลอนดอนมากกว่ากันเราจะดูกันที่มวลโมเลกุลนะคะซึ่งขอย่อเป็น เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะมวลโมเลกุลของแก๊สออกซิเจนก็คือเท่าไหร่ สามสิบสองนะคะ อ่า มวลโมเลกุลของแก๊สไนโตรเจนก็คือยี่สิบแปด เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนแรงลอนดอนมากกว่า อ่ะถ้ามวลโมเลกุลมากก็หมายความว่า แรงลอนดอนก็จะมากซึ่งสามารถสรุปได้ว่า แก๊สออกซิเจนนะคะ มีแรงลอนดอนมากกว่าแก๊สไนโตรเจนเพราะว่า เอ็ม ดับเบิลยู มันมากกว่านี่ อ่าแล้วถ้า เอ็ม ดับเบิลยู มันเท่ากันล่ะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหน มันมากกว่าอันไหนมันน้อยกว่า อ่ะเราจะดูยังไงเราจะมาดูที่การจัดเรียงโครงสร้างค่ะว่าเป็นลักษณะอย่างไร อ่ะ ถ้าเป็นโซ่ตรงใช่ไหมคะ ก็จะมีการจัดเรียงที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แน่นแฟ้นกว่า ก็คือมันจะซ้อนทับกันเลย อ่า เป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แต่ถ้าเป็นโซ่กิ่ง มันจะเป็นแบบนี้ การซ้อนทับของมัน พื้นที่ผิวมันจะมา อ่า พื้นที่ผิวมันจะลดลง หมายความว่ายังไง คือมันระเกะระกะอะค่ะ พอมันระเกะระกะแล้วมันก็จะไม่มีความหนาแน่นสักเท่าไหร่ ซึ่งโซ่ตรงเนี่ยมันจะซ้อนทับกันแน่นสนิททำให้พื้นที่ผิวมันมาก หมายความว่ายังไง เมื่อพื้นที่ผิวมากแรงลอนดอนก็จะมาก อ่า แสดงว่าถ้าเทียบกันในส่วนของแรงลอนดอน ถ้าเป็นโซ่กิ่งกับโซ่ตรง โซ่ตรงจะมีแรงลอนดอนมากกว่า เพราะพื้นที่ผิวเขามากกว่านั่นเอง โอเคนะคะ ไปกันต่อที่สารประกอบไฮโดรคาร์บอน ยกตัวอย่างอันแรกคือแอลเคนนะคะ เราจะมาทำการหาค่า อี เอ็น กัน อ่ะ C กับ E E คือค่า อี เอ็น มากกว่า ก็แสดงว่าลูกศรก็ต้องชี้หา C อ่า เพราะว่าไฮโดรเจนก็คือต่ำสุดเลยใช่ไหมค่า อี เอ็น อ่า พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บมันหักล้างกันหมดเลยนะคะ มันหักล้างกันหมดหมายความว่าผลต่าง อี เอ็น ของเรานั้นเท่ากับศูนย์ ผลต่าง อี เอ็น เราเท่ากับศูนย์หมายความว่าเป็นแรงลอนดอน แล้วสามารถบอกอะไรได้อีกเมื่อเป็นแรงลอนดอน หมายความว่าโมเลกุลนั้นไม่มีขั้ว อ่า และไม่ละลายน้ำ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เวลาเราเติมน้ำเข้าไป ครูเติมน้ำเข้าไปประมาณนี้ แล้วถ้าครูเติมเฮกเซนเข้าไปปุ๊บ มันจะเกิดการแยกชั้น พอเกิดการแยกชั้นหมายความว่าโมเลกุลมีขั้วจะไม่ละลายเข้าหากันกับโมเลกุลไม่มีขั้วตามหลักของ Like Dissolve Like เนาะ อ่า แล้วมันจะละลายเข้าหากันได้ยังไง ถ้าโมเลกุลที่มีขั้วมันก็จะละลายเข้าหากัน อ่า เดี๋ยวเราจะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอันไหนดูมีขั้วไหนดูไม่มีขั้ว อ่ะ ต่อมาอันที่สอง สารประกอบประเภทแอลคีน อ่ะ แสดงว่าค่า อี เอ็น ของ C มากกว่าลูกศรก็ต้องวิ่งมาหา C ถูกไหมคะ ซึ่งมันก็หักล้างกันเนาะ พอหักล้างกันเกิดแรงอะไร แรงลอนดอนนะคะ เพราะว่าผลต่าง อี เอ็น เป็นยังไงคะ เท่ากับศูนย์ อ่ะ พอเป็นแรงลอนดอนก็คือไม่มีขั้วใช่ไหมคะ สภาพขั้ว ไม่มีขั้ว และยังไม่ละลายน้ำ อ่า เพราะว่าเห็นไหมว่าลูกศรหักล้างกันหมดเลย ต่อมาอันที่สาม สารประกอบประเภทแอลไคน์ ลูกศรก็ยังคงจะวิ่งหาอยู่ ก็ยังหักล้างกันอยู่ เห็นไหมคะ พอหักล้างกันก็เป็นแรงลอนดอน เพราะว่าหักล้างกันทั้งหมดเลย อ่ะ และก็เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว และไม่ละลายน้ำ อ่ะ จากที่เราเห็นมาเนาะ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ย ทั้งแอลเคน แอลคีน แอลไคน์เนี่ย ไม่มีขั้ว แล้วก็เป็นแรงลอนดอนหมด และก็ยังไม่ละลายน้ำอีก ทำให้เราเนี่ยสามารถสรุปได้ว่า สารประกอบไฮโดรคาร์บอน เป็นแรงลอนดอนใช่ไหมคะ ทั้งหมดเนาะ อ่า และไม่มีขั้ว ยังไม่ละลายน้ำอีก อ่าข้อสรุปของเราก็คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนทั้งหมด จะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเป็นแรงลอนดอน และโมเลกุลนั้นสภาพขั้วนั้นคือไม่มีขั้วและไม่ละลายน้ำ อ่า ต่อมายกตัวอย่างเช่น อนุพันธ์ไฮโดรคาร์บอน ต้องบอกเลยนะคะว่าอนุพันธ์ไฮโดรคาร์บอนเนี่ยคือครูแบ่งเป็นสองอย่าง คือฝั่งที่เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกับฝั่งที่เป็นหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งได้เกริ่นมาไว้แล้วให้เราเห็นแล้วว่าฝั่งที่เป็นไฮโดรคาร์บอนที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นฝั่งที่ไม่มีขั้วและมีการใช้แรงลอนดอนในการยึดเหนี่ยวโมเลกุล แต่ครูก็พูดมาอีกว่าฝั่งหมู่ฟังก์ชันอะมีขั้วทั้งหมดนะ ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูกันที่ยกตัวอย่างแรกเนาะ อ่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ใช่ไหมที่ครูบอกว่าไม่มีขั้ว เพราะว่าเป็นฝั่งมีเป็นฝั่งแรงลอนดอนเนาะแต่ O กับ H เชื่อมกัน หมายความว่าตามหลักของพันธะไฮโดรเจน สิ่งที่จะเป็นพันธะไฮโดรเจนได้จะต้องมีตระกูลพี่ฝนเข้ามาอยู่ ซึ่งเรามี O ออกซิเจนจับกับไฮโดรเจนอยู่ แสดงว่านี่คือพันธะไฮโดรเจน ทำให้พันธะไฮโดรเจนนั้นมีขั้ว แล้วสามารถสรุปได้ว่าโมเลกุลเนี้ยละลายน้ำ อ้าว ละลายน้ำอย่างไรในเมื่อมันมีอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ละลายน้ำ เดี๋ยวเราไปลองเรียนกันนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่อนุพันธ์ไฮโดรคาร์บอน เมื่อกี้ก็ได้ยกตัวอย่างของสารประกอบแอลกอฮอล์ไปแล้วเนาะ แล้วทีนี้เรามาพูดกันดีกว่าว่าส่วนไหนที่เราบอกว่าเขาสามารถละลายน้ำได้ เนื่องด้วยว่า โอ เอช ของเราตรงนี้เนี่ยคือพันธะไฮโดรเจน ซึ่งมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลสูงมาก แรงดึงดูดสูงมาก และโมเลกุลของน้ำเนี่ยก็มีขั้วเหมือนกัน พันธะไฮโดรเจนก็มีขั้ว เมื่อมีขั้วก็จะละลายกับมีขั้ว อ่า แสดงว่าสารประกอบประเภทแอลกอฮอล์ก็สามารถละลายในน้ำได้ เพราะส่วนที่เป็นหมู่ฟังก์ชันตรงนี้นะคะ โอ ที่เป็นหมู่ฟังก์ชันเนี่ยจะไปจับกับไฮโดรเจนตรงนั้นได้ ซึ่งไอ้ตรงสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าพันธะไฮโดรเจน เกิดพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้น ก็แสดงว่าโมเลกุลนี้สามารถละลายน้ำได้ ซึ่งจะละลายน้ำได้มากได้น้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความยาวของฝั่งที่เป็นไฮโดรคาร์บอน ถ้าไฮโดรคาร์บอนยาวมาก ก็จะทำให้ละลายน้ำได้น้อยลง เพราะว่าส่วนที่ไม่มีขั้วมันเพิ่มมากขึ้น อ่า ส่วนไม่มีขั้วมันเพิ่มมากขึ้น โอเค ต่อมาสารประกอบประเภทอีเทอร์ สารประกอบประเภทอีเทอร์มีหมู่ฟังก์ชันคือแอลคอกซีตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่า ไดโพลไดโพล อ่ะ เป็นยังไงคะ ไดโพลไดโพล ไดโพลก็คือแรงดึงดูดระหว่างขั้วถูกไหมคะ อ่ะ ต้องเกริ่นก่อนว่าสารประกอบอินทรีย์ที่ไม่ใช่สารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนาะ ก็คืออนุพันธ์ไฮโดรคาร์บอนเนี่ย มีแรงดึงดูดระหว่างขั้วทั้งหมด ซึ่งอีเทอร์ไม่มีพันธะไฮโดรเจน แต่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้เพราะว่ามีออกซิเจนตรงนี้ เมื่อจับกันเลยเกิดพันธะไฮโดรเจน และตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าไดโพล ไดโพลก็คือแรงดึงดูดระหว่างขั้ว จึงสามารถทำให้ละลายน้ำได้ ก็คือโมเลกุลมีขั้ว ซึ่งละลายน้ำได้แต่คาร์บอนห้ามเกินห้านะคะ อ่า C ต้องน้อย C ต้องน้อยกว่าห้า อ่า ถ้ามากกว่านั้นก็จะมีแรงดึงดูดระหว่าง เอ่อ มีแรงลอนดอนเพิ่มมากขึ้น สภาพขั้วที่ไม่มีขั้วมันก็เริ่มมากขึ้น เริ่มมากขึ้น มันก็ทำให้ละลายน้ำไม่ได้อีกต่อไป มาดูกันต่อมาที่คีโตน คีโตน อ่ะ ตรงนี้เลย ตรงหมู่ฟังก์ชันตรงนี้เลย ที่เรียกว่าไดโพไดโพ เพราะว่ายังไง เพราะว่าไม่ได้เป็นพันธะไฮโดรเจนใช่ไหมคะ อ่า นี่แหละที่เราเรียกว่าไดโพไดโพ และหมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิลเนี่ยสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ นี่ตรงนี้เลย ตรงที่มันจะเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ คือตรงนี้เลย เมื่อยึดจับกันแล้ว ทำให้สามารถไปเกิดสร้างพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำได้ ทำให้โมเลกุลนี้นะคะ มีขั้ว ละลายน้ำได้ อ่ะ แต่แรงดึงดูดของไดโพไดโพเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้มีแรงดึงดูดมากเท่ากับพันธะไฮโดรเจน ซึ่งก็อาจจะได้ไม่มีขั้วมากเท่ากับพันธะไฮโดรเจน เพราะว่าพันธะไฮโดรเจนก็จะมีขั้วสูงมากนะคะ มาต่อกันที่ แอลดีไฮด์ อ่า แอลดีไฮด์ ก็เป็นไดโพไดโพเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นไดโพไดโพ เพราะว่าหมู่ฟังก์ชันของเขาไม่มีการจับกันของพี่ฝนเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็สามารถสร้างพันธะกับออกซิเจนของหมู่ฟังก์ชันสามารถสร้างพันธะกับไฮโดรเจนของโมเลกุลของน้ำได้ ทำให้โมเลกุลนี้นะคะ มีขั้วและละลายน้ำได้ อ่า ต่อมาเป็นสารประกอบประเภทเอสเทอร์ อ่ะ ก็สังเกตอีกแล้วว่าไม่มีการจับกันเลยของพี่ฝนเนาะ เป็นแรงของไดโพไดโพนะคะ อ่า เป็นไดโพไดโพ สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ระหว่างออกซิเจนของหมู่ฟังก์ชันกับน้ำ อ่า กับไฮโดรเจนของน้ำ ต่อมา carboxylic acid อ่ะ carboxylic acid นี่เห็นได้ชัดเลยว่าตรงนี้นะคะ คือพันธะไฮโดรเจน อ่ะ ก็เริ่มมีสภาพขั้วที่สูงมากแหละ และยังมีแรงดึงดูดระหว่างขั้วที่เป็นไดโพลไดโพลอีก ก็ยิ่งสูงมากอีก โอ้โห แสดงว่าการละลายน้ำของมันก็คงจะดีมากๆเลย อ่า สามารถจับกับน้ำได้ทั้งตรงนี้นะคะ หรือเด็กๆจะเอาไปจับกับน้ำตรงนี้ก็ได้ได้ถึงสองโมเลกุลด้วยกัน อ่า ในเอสเทอร์ก็เหมือนกันนะคะ ก็สามารถสร้างอันนี้กับน้ำก็ได้เหมือนกัน สร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้เหมือนกันนะ สามารถเกิดได้แบบถึงสองโมเลกุลเลยอะ เด็กๆคิดดูสิว่ามันจะต้องแบบแกร่งขนาดไหน แต่ว่าเราอย่าลืมว่าเอสเทอร์อะมันเป็นแค่ไดโพลไดโพลนะ แต่ว่าคาร์บอกซิลิกแอซิดอะมันมีทั้งไดโพลไดโพลกับพันธะไฮโดรเจน แสดงว่าสภาพขั้วมันก็จะต้องสูงมากๆ อ่า พอมีขั้วมากๆมันก็สามารถละลายน้ำได้เนาะ เพราะว่าโมเลกุลที่มีขั้วจะละลายในโมเลกุลที่มีขั้วตามหลัก like dissolve like ต่อมาเอมีน เอมีน หมู่ฟังก์ชันที่เป็นอะมิโนของเขาเนี่ยเป็นตระกูลพี่ฝน เพราะว่าไฮโดรเจนนะคะจับอยู่กับไนโตรเจน อ่ะ ตรงนี้แหละคือพันธะไฮโดรเจน และจับยังไง ไนโตรเจนสามารถไปสร้างพันธะไฮโดรเจนกับไฮโดรเจนของ เอ่อ อะตอมไฮโดรเจนของโมเลกุลของน้ำได้ จึงเกิดสภาพที่มีขั้วและละลายน้ำได้ อ่า ต่อมา เอไมด์ เอไมด์ เราสังเกตดูดีๆ มันมีทั้งส่วนที่เป็นพันธะไฮโดรเจนใช่ไหม อ่า และส่วนที่เป็นไดโพลไดโพล แน่นอนว่าไฮโดรเจนของโมเลกุลของน้ำสามารถจับกับออกซิเจนที่เป็นหมู่ฟังก์ชันตรงนี้ได้ และยังสามารถมาสร้างไนโตรเจนตัวนี้ยังสามารถมาสร้างไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำได้เหมือนกันได้ถึงสองโมเลกุล ซึ่งทีนี้เราจะมาดูว่าอะไรมีขั้วมากกว่ากัน เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขามีขั้วสูงมาก อ่า แล้วคาร์บอกซิลิกกับเอไมด์อะไรละลายน้ำได้ดีกว่ากัน มีขั้วสูงกว่ากันเนาะ เรามาดูกันที่ค่า อี เอ็น ค่า อี เอ็น ของ N กับ O อะไรมากกว่ากัน O มากกว่า แสดงว่าผลต่าง อี เอ็น ก็จะมากกว่าไนโตรเจน ซึ่งพอผลต่างมันมากเนี่ย แรงดึงดูดมัน แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมันก็จะสูง มีขั้วมาก อ่า พอมีขั้วสูงมากอย่างเงี้ย มันก็จะละลายน้ำได้ดี แรงยึดเหนี่ยวมันก็จะจับกันได้ดีกว่า แสดงว่าคาร์บอกซิลิกเนี่ยก็จะมีขั้วสูงกว่าเอไมด์ โอเค เรามาดูสรุปกันตรงนี้ สม อ่า เห็นไหมว่ากรดคาร์บอกซิลิกจะสามารถละลายน้ำได้ดี อ่า รองจากกรดคาร์บอกซิลิกแล้วก็จะเป็นแอลกอฮอล์ เอมีน คีโตน แอลดีไฮด์ เอสเทอร์ อีเทอร์ ไฮโดรคาร์บอน อ่า รองลงมากันเรื่อยๆเลย อ่ะ มาดูกันตรงนี้บ้าง แล้วถ้าเรามาดูเรื่องกันจุดเดือดกันบ้าง จุดเดือดเนี่ยต้องเกริ่นเลยว่าถ้า เอ็ม ดับเบิลยู มันมาก จุดเดือดก็จะสูง จุดเดือดก็จะมากตาม ก็คือแปรผันตามกัน แล้วทีนี้ในกรณีที่คาร์บอนเท่ากัน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันไหนจุดเดือดมากกว่ากัน โอเค อันนี้ยกตัวอย่างเป็นในกรณีของโซ่ตรงกับโซ่กิ่งนะคะ อ่า โซ่ตรงอันแรกคือบิวเทน อันต่อมาคือสองเมทิลโพรเพน พอเป็นสองเมทิลโพรเพน เอ๊ะ อันไหนจะมีจุดเดือดมากกว่า มาดูกัน ก็คือโครงสร้างที่มีกิ่งมาก จุดเดือดมันจะต่ำ เพราะว่าโครงสร้างมันระเกะระกะ รวมตัวกันได้ไม่หนาแน่น หมายความว่าพอพื้นที่ผิวมาก แรงมันก็จะ แรงก็จะมากตามใช่ไหม แรงดึงดูดมันก็จะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมันก็จะมาก พอมันมากทำให้จุดเดือดมันเป็นยังไง สูง เพราะว่าการใช้พลังงานในการทำลายพันธะมันสูง อ่า ยกตัวอย่างต่อมา ถ้าคาร์บอนเท่ากัน แต่เป็นสารคนละประเภทกัน อันนี้ก็คือยกมาเป็นสารประกอบประเภท ไฮโดรคาร์บอนเนาะ ทั้งที่เป็นโซ่ปิด โซ่ตรง มีพันธะคู่ มีพันธะสามในโครงสร้าง อ่ะ อันดับแรกเขาบอกเลยว่า แอลเคนเนี่ยมีจุดเดือดสูงกว่าแอลคีน เพราะว่าโครงสร้างมีระเบียบมากกว่า การแพ็คตัวก็หนาแน่นมากกว่า อ่ะ เด็กๆลองคิดภาพ สอง มี มีสอง สองแขนออกมาแล้วก็ทับกัน พอมันซ้อนกันมันก็อาจจะแบบเหมือนจะล้มเนาะ มันไม่ได้แนบขนาดนั้นน่ะ การเป็นระเบียบของมันไม่ได้เป็นระเบียบเท่ากับแอลเคน ทำให้จุดเดือดแอลเคนอ่ะก็เลยสูงกว่าแอลคีน อ่ะ ต่อมาเขาบอกว่าแอลไคน์มีจุดเดือดสูงกว่าแอลคีน เพราะว่าการจัดเรียงของแอลไคน์เนี่ย มันโมเลกุลของเขาเป็นเส้นตรงกลาง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้โครงสร้างเขามันสามารถซ้อนทับกันได้แบบแนบสนิทแบบ แบบแบนราบเลยอะ สวยงาม อ่ะ ทำให้เขาก็เลยมีจุดเดือดที่สูงกว่า ซึ่งคนที่จะมีจุดเดือดสูงกว่าแอลคีนก็คือแอลไคน์ก็คือโซ่ปิด อ่ะ ถ้าเป็นโซ่ปิดอย่างเงี้ย ก็จะมีจุดเดือดสูงกว่ามากๆเลย ทีนี้เด็กๆก็เริ่มแบบคิดออกหรือยังว่า เอ๊ะ เริ่มอ๋อหรือยังนะโอเค เราจะไปกันต่อเลยนะคะ ที่อันต่อมาที่ครูเกริ่นไปเมื่อกี้บอกว่าถ้ามวลโมเลกุลมันมาก ขนาดโมเลกุลมันใหญ่ จุดเดือดมันก็จะเริ่มมากขึ้น เพราะว่าแรงแพร่กระจายลอนดอนเนี่ยมันมากขึ้น โอเค อ่ะสรุปเลยนะคะ ถ้า เรียงตามสมบัติการละลายจุดเดือดจุดหลอมเหลว อ่ะก็จะต้องบอกเลยว่ากรดคาร์บอกซิลิกมาเป็นอันดับหนึ่งเลย รองลงมาก็คือเป็น แอลกอฮอล์เอมีนคีโตนแอลดีไฮด์เอสเทอร์อีเทอร์ไฮโดรคาร์บอนถ้าเรียงตามชนิดของสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอนแบบวงลงแบบวงคือเดือดสุดละแอลไคน์คืออันดับที่สองลงมาแอลเคนคืออันดับที่สามและสุดท้ายคือแอลคีน อ่าต่อมาเรียงตามโครงสร้างของสารประกอบ อ่ะ โซ่ตรงก็จะต้องจุดเดือดสูงที่สุดเพราะว่ามันมีพื้นที่ผิวมากยิ่งกิ่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกะกะมาก พื้นที่ผิวก็ลดลงมากพอลดลงมากแรงลอนดอนก็น้อยลง ทำให้จุดเดือดก็ลดลงตาม โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลแลบกันบ้างเนาะเพราะว่าเด็กๆอาจจะไม่ได้ทำแลบนะคะในในคาบถัดไปนี้เนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลแลบที่ครูได้ทำไว้นะคะ จะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ น้ำมันพืชมีเกิดการแยกชั้นกันเกิดขึ้น เห็นไหมเอ่ยว่ามีสีเหลืองกับสีม่วงอยู่ สีม่วงเนี่ยคุณครูเป็นน้ำเปล่าผสมกับสีเฉยๆนะคะ อ่ะ เกิดการแยกชั้นกันอย่างเห็นได้ชัด แสดงว่าน้ำพืชเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนไม่มีขั้ว พอไม่มีขั้วจะละลายในมีขั้วได้หรือไม่ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าไม่เป็นไปตามกฎ like dislike เนาะ อ่ะ อย่างไซโคลเฮกซีนก็เหมือนกันเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน อ่า ก็เลยไม่ละลายน้ำ อันต่อมาเอทิลอะซิเตตหรือว่าเอทิลเอทานโอเอตนะคะ เอทิลเอทานโอเอตเนี่ยมีคาร์บอนสี่ ซึ่ง มันเริ่มไม่ละลายน้ำแหละ แต่ก็ยังจะเห็นว่ามันมีส่วนที่ละลายน้ำอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีสีม่วงๆขึ้นมา สีม่วงๆตรงนี้แหละแสดงว่ามันมีบางส่วนที่สามารถละลายน้ำได้ อันต่อมาโพรพานอล โพรพานอลละลายน้ำได้ดีเลย ไม่เกิดอะไรเลย อ่ะ ไม่เห็นว่ามีการแยกชั้น ต่อมาเอทานอลก็เช่นเดียวกัน ต่อมา อะซิโตนหรือว่าเมทอกซีอีเทนก็เหมือนกัน ไม่เกิดการแยกชั้นอะไรเลย แอซิติกแอซิดก็เหมือนกัน อ่ะ เรามาดูสองตัวสุดท้าย เอ็นเพนทานอล เด็กๆเห็นไหมคะ พอ พอคาร์บอนมันมากขึ้น ส่วนที่เป็นแรงลอนดอนมันเยอะขึ้น ไม่มีขั้วมันเพิ่มขึ้น ทำให้โมเลกุลที่จะสามารถละลายน้ำได้เนี่ย ความสามารถในการละลายน้ำมันลดลง ก็เลยเกิดการแยกชั้นกันเกิดขึ้น ทำให้มันมีบางส่วนที่สามารถละลายน้ำได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือละลายน้ำไม่ได้เลย ก็เลยเกิดการแยกชั้นกันเกิดขึ้น ในทำนองเดียวกัน โทลูอีน โทลูอีนเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน อ่า ก็ยังเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ได้ละลายน้ำนะ เพราะว่าเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนก็มีแค่แรงลอนดอน อ่า ก็เกิดการแยกชั้นกันเกิดขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ